หลังจากเราตั้งฟอร์มของสมการ Lagrange polynomial นะครับ ตั้งแต่ออเดอร์1ยันออเดอร์4นะครับ แล้วเราก็แทนค่านะครับ หาผลรวมไปเรียบร้อยเนี่ย เราจะพบว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันเป็นเลขชุดเดียวกับนิวตันนะครับ เปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบนะครับ ผลลัพธ์นะครับ จาก เราเรียกชื่อเล่นกันนะนิวตันนะครับ Polynomial Interpolation นะครับ กับ Lagrange นะครับ Polynomial Inter คือตอนนี้สมการ polynomial คุณมี 3 รูปแบบที่คุณรู้จักแล้วนะ รูปแบบปกติคือ a 0บวก a 1 x 1บวก a 2 x 2กำลังทำไม a 0บวก a 1 x กำลัง1บวก a 2 x กำลัง2บวก a 3 x กำลัง3นี่คือรูปปกติที่คุณรู้จักใช่ไหม ถัดมาคุณมารู้จักรูปที่เป็นนิวตันนะครับ รูปนิวตันคือรูปแบบนี้นะไอ้พวกนี้คือ polynomial หน้าตาแบบนิวตันนะครับ ส่วน polynomial หน้าตาที่ 3 คือแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบลากรานจ์นะครับนั้น polynomial ตอนนี้จริงๆมันไม่ได้เขียนได้รูปแบบเดียวนะมันเขียนได้ตอนนี้ที่คุณรู้จักใน 3 รูปแบบแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันสินะครับ เปรียบเทียบนะครับ มันก็จะมีออเดอร์ใช่ไหม แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ได้ใช่ไหม อันนี้เป็นวิธีนิวตันนะครับ อันนี้เป็นวิธีลากรานจ์นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะเหมือนกันนะอ่ะมาดูนะ นี่ครับ นู่นเลยนะ ปึ๊บนี่ก็ไปเอาของไอ้หน้าเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็ ทศนิยม4ตำแหน่ง ลากรานจ์นี่เดี๋ยวเราก็ไปดึงมาจากตรงนี้นะครับ ขอย่อเยอะๆเลยนะ นะครับ เท่ากับ จะได้ดึงง่ายๆหน่อยออเดอร์1นะครับ ออเดอร์2นี่ ออเดอร์3นะครับ ออเดอร์4นะครับ คือมันเป็นวิธีเดียวกันนะมันเป็นวิธีเดียวกันหมายถึงว่ามันคือวิธีการใช้ polynomial มาประมาณการนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันเขียน polynomial ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขียนในรูปแบบนิวตัน อันนี้เขียนในรูปแบบลากรานจ์แต่ผลลัพธ์ในการประมาณค่ามันก็ต้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวตอนที่อย่างสมมติตอนที่เราย้ายครับ ตอนที่เราย้ายสมมติบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้ออเดอร์4สมมตินะ ฉันใช้ 5 จุดนี้ดีกว่า เพราะว่า 470จะอยู่กลางๆเนี่ย เดี๋ยวคุณก็ต้องย้ายทีม x 0 1 x 4กับ fx 0 1 fx 4เนี่ย ย้ายมาเป็นอีก้อนนี้ นะครับ แล้วก็อุ้ย เยอะไป อ่ะแล้วคุณก็ทำตั้งฟอร์มนะครับ มาตั้งฟอร์มกำลัง4เนี่ย เพราะฉะนั้นตำแหน่ง x 0อะไรของคุณมันจะไม่เหมือนเดิมนะก็ถ้าแบบคุณก็กระเถิบกลับมา แล้วก็ตั้งฟอร์มคำนวณอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะได้ออกมานะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ให้เห็นว่า อย่าง คือถ้าภารกิจเรานะเป็นการ fit curve นะครับ จะหาโมเดลเพื่อเป็นตัวแทนของชุดข้อมูลเนี่ย อันนั้นคุณไปทำ regression เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าภารกิจคุณคือการหาค่า fx ที่ x ใด ๆ นะครับ คุณมีทางเลือกอยู่ 2 ทางนะ ทางแรกก็คือไปทำ regression เพื่อหาโมเดลของชุดข้อมูลทั้งชุดก่อน แล้วคุณก็ฟิตมัน เอ้ยไม่ใช่ แล้วคุณก็ หาเอาเส้นแนวโน้มนั้นน่ะ มาใช้ในการประมาณค่า fx ณจุด x ที่คุณสนใจนะนั่นคือวิธีแรก fit curve ไซส์เรียบร้อย แล้วก็ เอาโมเดลนั้นนะไปประมาณค่า อีกแนวทางหนึ่งคือทำ interpolation นะครับ ซึ่งมันแล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือกกี่จุดจะใช้ออเดอร์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มี approach 2 แบบ จะใช้ Newton polynomial ก็ได้ จะใช้Lagrange polynomial ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด โอเคนะ แล้วก็โดยหลักการในการทำ interpolation เนี่ย คือ เอา polynomial อันดับสูงสุดตามจำนวนจุดที่คุณเลือกมาใช้ในการประมาณค่านะครับ มาใช้ในการคำนวณหา fx ที่ x ใดๆโดยคุณควรจะพยายามหา ไอ้2จุด3จุด4จุด5จุดอะไรที่คุณจะมาใช้ในการ interpolate เนี่ย ให้มันคร่อม จุดที่คุณต้องการประมาณค่า เพราะคือกะให้ไอ้จุดนั้นนะอยู่กลางๆช่วงที่คุณเลือกนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของ Curve Fitting ทั้งหมดเลยนะ จะจบที่คลิปนี้นะครับ นะเดี๋ยวคราวหน้าในห้องเรียนเราจะ ลองทำโจทย์กันในห้องนี้แหละ ที่เรานัดกันว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะทำ อาทิตย์วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์หน้าเราจะสอบ หัวข้อ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะ ซ้อมกันนะจะซ้อม การแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วยการ มาทำแบบฝึกหัดทบทวนในห้องนี่แหละแต่ว่า เพื่อให้มันมีโจทย์หลายๆข้อใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะลองแยกกันทำดูนะครับเดี๋ยวจะแยกเป็นห้องย่อยเป็น breakout room นะครับ แล้วก็ ทำกันสักคนละวิธี2วิธีอะไรเงี้ยนะครับหมายถึงกลุ่มละวิธี2วิธีเงี้ยแล้วคุณก็มาสอนเพื่อน ในห้องรวมตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราคราวหน้าเรามาเล่นกันนะครับ วันนี้เอาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ